สวัสดีจ้าสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่2นะคะ วงเลข2ไว้เพราะว่าอันนี้เป็นคลิปที่2สำหรับชีตหน้าที่2ของการเรียนวรรณคดีเรื่องไตรภูมิพระร่วงนะคะ หน้าที่แล้วใครยังไม่เสร็จกรุณาไปทำให้เสร็จด้วยนะคะ ไปทำให้ภาพ จักรวาลในไตรภูมิของเราสมบูรณ์ด้วยเรื่องของมนุษยภูมิ4ทวีปเนาะ อย่าลืมทำให้เสร็จนะคะ หน้าที่2ของเราเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ ข้อมูลเกี่ยวกับวรรณคดีเรื่องไตรภูมิพระร่วงแล้วเราก็จะไปเจาะลึกเรื่องของอุตรกุรุทวีปกันนะคะ ย้อนกลับไปนะคะ ย้อนกลับไปในอดีตเลยวรรณคดีเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างถือว่าเก่าแก่ เพราะว่าแต่งขึ้นในสมัยนะคะสุโขทัยเนาะสุโขทัยเนี่ยถือว่าเก่าแก่แล้ว เพราะว่า คือก่อนหน้านี้ไปอีกมันก็ไม่ได้แล้วเราไม่สามารถย้อนกลับไปก่อนหน้านี้แบบมีหลักฐานที่ชัดเจนได้นะคะในเรื่องของการดูวรรณคดี เพราะว่าวรรณคดีเนี่ยมันจะจำเป็นต้องมีความบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนิดนึง และเราเนี่ยเพิ่งมี อักษรไทยหรือว่าลายสื่อไทยเนี่ยในสมัย พ่อขุนเลยเนาะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ก็อยู่ในสมัยสุโขทัยเป็นกษัตริย์นะคะของสุโขทัยนะคะ ก็จะย้อนกลับไปได้ไกลสุดเนี่ย ช่วงสุโขทัยเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็บางเรื่องอาจจะขาดขาดหายหายนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนา และศาสนามันซึมเข้าไปอยู่ในทุกอนูของคนไทยเนาะของชาวสุโขทัย ซึ่งก็มีความเลื่อมใสใน การใช้ชีวิตเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีก็ไปวัดก็ไปทำบุญอะไรศึกษา พระไตรปิฎกเป็นผู้ชายก็ไปบวชเรียนกันเนาะนะคะวรรณคดีเรื่องนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะมีการบันทึกเอาไว้ มีการเล่าสู่กันฟังมากหน่อยนะคะ พวกเราก็เลยได้มาเรียนกันนะคะ เมื่อกี้ครูได้พูดถึง พ่อขุนรามคำแหงมหาราชไปนิดนึงนะคะ ก็พูดเอาไว้เลยเพราะว่าคนที่แต่งเรื่องนี้นะคะ มีความเกี่ยวข้องกับพ่อขุนราม ซึ่ง ชื่อเขาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ พระมหาธรรมราชาที่1 อันนี้ก็เป็นชื่อแบบ เป็นทางการ Official เนาะ แต่ถ้าเกิดประชาชนในสมัยนั้นจะเรียกพระองค์ท่านจะเรียกว่าพญาลิไทนะคะ คุณคนนี้เนี่ยเป็นหลานนะคะ เป็นหลานของพ่อขุนรามนะคะ หลานพ่อขุนราม ขอเขียนสั้นๆนะคะ เป็นหลานแล้วแกก็จะเป็นประมาณรัชกาลที่10เนาะของกรุงสุโขทัยนะคะ ประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วความพิเศษของกษัตริย์พระองค์เนี่ยนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องจดก็ได้แต่ว่าครูเล่าไว้ให้เป็นความรู้นะคะ ปกติแล้วเวลาที่เราเนี่ยขึ้นครองราชย์นะคะ มีความใช้คำว่าเราเป็นหนึ่งกลุ่มแต่ก็ไม่เคยเป็นพระราชาหรอกเนาะแต่ว่ามันติดปากขอไปด้วยนะคะ พอกษัตริย์เนี่ยขึ้นครองราชย์นะคะ มักจะไม่ไปไหนแล้วเพราะว่าเนื่องด้วยเรื่องของความมั่นคง ถ้าคุณจะไปต่างบ้านต่างเมืองไปรบทัพจับศึกเนี่ย ก็จะให้พวกแม่ทัพให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ลูกชายไปรบแทนอะไรเงี้ย ตัวเองก็จะไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้ไปบ่อยนัก ถ้าไม่ได้ทัพใหญ่ทัพสำคัญจริงๆไม่ค่อยไปนะคะ เพราะว่ากลัวว่าระหว่างที่เมืองไม่มีคนดูแลเนี่ยบัลลังก์ว่างนะคะ ก็จะมีคนมาทำรัฐประหาร แย่งชิงบัลลังก์คล้ายๆตอนนี้ คล้ายๆตอนนี้ อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะไม่ค่อยไปไหนกัน เรื่องบวชไปบวชเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะไม่ไป เพราะว่า ต้องมีฝ่ายตรงข้ามอาศัยช่วงเวลาที่เราไปบวชสัก1พรรษา2พรรษาเนี่ยมาแย่งชิงบัลลังก์หรือว่าก่อความวุ่นวายแน่นอน แต่คนนี้ไปบวชจ้ะลูก มีความว่าขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วก็แบบเกิดแบบเลื่อมใสมากอะไรเงี้ย ก็เลย เหมือนลางานไปบวชนะคะ และระหว่างที่ไปบวชเนี่ยแกก็ไปศึกษานะคะ เรื่องของพระพุทธศาสนามาแล้วแกก็อิน พอแกอินปุ๊บแกก็สนใจด้านนี้ ก็มาพัฒนาด้านนี้สร้างวัดสร้างวาเนาะ แล้วก็ไปอ่านพระไตรปิฎกเยอะแยะมากมายหลายเล่ม แล้วก็เอามารวบรวมนะคะ แต่งเป็นวรรณคดีเรื่องนี้ แต่ว่าย้ำไว้ก่อนว่าการแต่งขึ้นมากับการแต่งแบบรวบรวมอ่ะมันมีความแตกต่างกันใช่ไหมคะ ถ้าแต่งขึ้นมาอาจจะเป็นเคสของสุนทรภู่ที่แบบจินตนาการทุกอย่างขึ้นมาจินตนาการ พระอภัยมณีนางเงือกน้อยสุดสาครขึ้นมาแล้วก็แต่งเรื่องขึ้นมาใหม่หมด แต่พญาลิไทเนี่ยต่างออกไปนิดนึง ก็คือว่าเรื่องที่พระองค์แต่งขึ้นมาเนี่ยคือเรื่องไตรภูมิพระร่วงของเราเนี่ยนะคะ มีความว่าเอาข้อมูลมาจากพระไตรปิฎก เอาข้อมูลมาจากแนวคิดทางพระพุทธศาสนา แต่แกอ่านมาก อ่านคัมภีร์มาหลายๆเล่ม แล้วก็เอามา ตกผลึกนะคะ กลายเป็นเรื่องไตรภูมิให้เราอ่านกันจนถึงทุกวันนี้ นั้นย้ำอีกทีว่าแกแต่งแบบรวบรวมขึ้นมานะคะ จากข้อมูลที่มีอยู่แล้วในคัมภีร์ทางศาสนาพุทธนะคะ จุดมุ่งหมายในการประพันธ์นิดนึงค่ะ มาเทศนาโปรดใคร มีคำว่ากตัญญูอยู่ตรงนี้ สปอยอยู่นะคะ ก็ตอนที่แกไปบวชเป็นพระเนาะ แกก็มีความอยากจะเทศให้แม่แกฟัง ซึ่งตอนนั้นแม่แกยังอยู่ ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ส่วนพ่อเนี่ยตายไปแล้ว ก็เลยได้บัลลังก์แทนนะคะ ก็เทศนาโปรดพระราชมารดา มีคำว่าพระราชให้หน่อยเพราะว่า แกมีความเป็นกษัตริย์นะคะ เทศนาโปรดแม่ให้แม่ได้ฟังธรรมแล้วก็เพื่อจะได้ดวงตาเห็นธรรมเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์นะคะ แล้วก็ใช้สั่งสอนประชาชนให้มีคุณธรรมนะคะ ข้อ2 ทุกคนน่ะลองคิดภาพตามดูนะลูก ใน ในบ้านเมืองที่ ทุกคนไม่ได้มีความเชื่อเรื่องอะไรเป็นพิเศษ อยากจะใช้ชีวิตด้านไหนก็ใช้ ทำอะไรก็ทำ อยากจะเบียดเบียนรังแกใครก็ทำ กับสังคมอีกแบบหนึ่ง ซึ่งประชาชนเนี่ยมีความเชื่อในเรื่องของการรักษาศีล ทุกคนก็แบบกลัวมากเลยไม่กล้าทำบาป อยากทำแต่บุญ อยากจะช่วยเหลือคนอื่น อยากจะทำแต่ความดี หนูว่า สังคมแบบแรกกับสังคมแบบที่สอง อันไหนคิงจะปกครองได้ มีคุณภาพได้ง่ายกว่ากัน ปัญหาจะน้อยกว่ากัน ก็แน่นอนว่าต้องเป็นสังคมแบบที่2 ซึ่งประชาชนเนี่ยมีความเชื่อในเรื่องของการทำความดี แล้วก็ไม่อยากทำความชั่วนะคะ มันคือจุดประสงค์หลักๆของการมีอยู่ของวรรณคดีเรื่องไตรภูมิพระร่วงเลยนะคะ พระองค์ท่านเนี่ยต้องการใช้วรรณคดีเรื่องนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งในการควบคุมสังคมให้มันไม่วุ่นวาย ให้ประชาชนทุกคนเนี่ยอยากจะทำแต่ความดีกลัวความชั่ว แบบไปแต่งเรื่องของนรกเลยนะ ให้มันน่าเกลียดน่ากลัวมี8ขุม แบบตกลงไปแล้วต้องไปปีนกระทะทอง ไปตกกระทะทองแดงไปแบบ โดนหมาไล่กัดอะไรเงี้ย ให้คนกลัวนะคะ จะได้ควบคุมง่ายนะคะ ก็เนื่องจากครูบอกไปแล้วว่า พญาลิไทเนี่ยเป็นรัชกาลที่ประมาณที่รัชกาลที่10แล้วอะเพราะฉะนั้นน่ะนะคะ คนของอาณาจักรสุโขทัยมันเริ่มเยอะเนาะ มันเริ่มเยอะ ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะ การปกครองคนหมู่มากอะ ยากแน่นอนนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องมี วรรณคดีเรื่องไตรภูมิเนี่ยขึ้นมาอีกหนึ่งทางนะคะ ต่อไปคุณมีดอกจันไว้ให้ด้วย เขาบอกว่าเราไม่ได้เรียนเรื่องนี้เพื่องมงาย ทุกคนก็คงไม่ได้เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษอะไรเสมอไปหรอก เพราะว่าเราก็เห็นอยู่แล้วว่าทุกวันนี้ คนที่ทำความชั่วเป็นร้อยๆพันๆเรื่องทุจริตโกงกินเป็นร้อยๆพันๆโครงการเนี่ยก็ยังสามารถลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมได้นะคะ โดยที่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้เลยอะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้แล้วอะตอนเนี้ยเราไม่มั่นใจต่อไปแล้วว่าบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์มีจริงหรือเปล่า เพราะว่าคุณพวกนี้ก็ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมได้เนาะ เพราะฉะนั้นเรามองข้ามเรื่องนั้นไปเลยค่ะลูกว่ามันจริงหรือไม่จริง เรามองข้ามไปแล้วเราโตแล้วเรารู้แล้วนี่เนาะครูอธิบายไปแล้วเมื่อกี้ว่า วรรณคดีเรื่องนี้เป็นเครื่องมือควบคุมสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นเราเลยเรียนเรื่องนี้เพื่อให้เข้าใจนะคะ เพื่อให้เข้าใจความเป็นไทย เข้าใจรากฐาน เข้าใจว่า ระบบความคิดของคนไทยมีความเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เนี่ยเป็นพื้นฐานมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วนะ และทุกวันนี้คนส่วนหนึ่งก็ยังคงเชื่ออยู่ เนาะหนูจะเห็นได้เลยเขาจะแสดงออกถึงความเชื่อพวกเนี้ยผ่านศิลปะต่างๆ เพลงที่เกี่ยวข้องกับศาสนานรกสวรรค์ ศิลปะเนาะตามวัดเนี่ยตาม บันไดทางขึ้นวัดที่จะเป็นรูพญานาค ซึ่งพญานาคก็จะมีปรากฏเนาะ ในเรื่องนี้ก็จะอยู่ในโลกบาดาลหรือไม่ก็อยู่ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาอะไรเงี้ยนะคะ การสร้างเมรุเผาศพเลียนแบบเขาพระสุเมรุ แล้วก็พอหนูเข้าไปในโบสถ์ใช่ไหมคะ หนูก็จะเห็นเป็นภาพวาดเทวดานางฟ้าอะไรเงี้ยอยู่ตามผนังโบสถ์เพราะว่า เขาอยากจะให้เรารู้สึกว่าถ้าเราเข้าวัดทำบุญเข้าโบสถ์เนี่ยเราก็จะได้ขึ้นสวรรค์นะคะ เข้าใจพื้นฐาน นะคะ พื้นฐานพื้นฐาน ความเชื่อนะคะ ความเชื่อคอควายของครูเนี่ยคือคำว่าความนะคะลูก ความเชื่อ ของไทย แต่ว่าเราก็ต้องเขียนย่อๆเนาะ คอจุดก็ขอเขียนย่อๆ เพราะว่า ประหยัดพื้นที่เนาะทุกคนก็อาจจะชินแล้วหลังจากใครเคยดูคลิปที่เราแล้วมานะคะ ต่อไปลักษณะคำประพันธ์ของเรื่องนี้บ้าง ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยมีเวลาก็อยากให้ลองไปเปิดหนังสือดูนะคะ อาจจะไม่ต้องอ่านทั้งหมดก็ได้ไปดูซิว่าหน้าตาของวรรณคดีเรื่องนี้เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงนะคะแต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็นะคะ เรียนจากคลิปครูไปเลยละกัน แต่ถ้าใครไปเปิดดูหรือไป search Google ดูนะคะ หนูจะพบมันเป็นร้อยแก้ว ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมวรรณคดีเรื่องนี้มันเก่ามาก อาจารย์พูดว่าเก่ามาก แต่ทำไมมันไม่เป็นกงเป็นกรล่ะ ครูบอกเลยว่าจริงๆแล้วอะแบบ original ของวรรณคดียิ่งเก่าอะยิ่งมีความเป็นร้อยแก้ว เราจะ รับความเป็นกลเป็นโค้งที่มี คำเชื่อมกันคำสัมผัสคล้องจองกันเนี่ยเราจะรับมาจากอินเดียนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลานิดนึงในการเคลื่อนย้ายวัฒนธรรมจากอินเดียมาสู่เมืองไทยนะคะ ก็จะมีเริ่มต้นมาเป็นช่วงของสุโขทัยตอนปลายๆหน่อย แล้วก็ไล่ไปถึงอยุธยานะคะ ถึงจะเริ่มมีร้อยกรองนะคะ แล้วเขาเป็นความเรียงด้วย ความเรียงก็คือเขียนไปเรื่อยๆลูก ไม่ต้องซีเรื่องคำคล้องจอง ไม่ต้องซีเรื่องฉันทลักษณ์ ไม่บังคับอะไรเลย คุณอยากจะแต่งอะไรคุณก็เขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เนี่ยคือความเรียงนะคะ สำนวนพรรณนา พรรณนาตรงนี้แน่นอนแหละ แน่นอนว่าต้องใช้การพรรณนา เพราะว่าเขากำลังให้ภาพ กำลังให้รายละเอียดของภาพนรก ภาพสวรรค์ ภาพมนุษยภูมิทวีปต่างๆ จึงต้องใช้พรรณนาเนาะ เพื่อให้มันเห็นภาพชัดๆนะคะ แล้วมีอะไรจำนวนมาก มันเป็นศัพท์โบราณนะคะ เพราะแน่นอนว่ามันแต่งมาตั้งแต่สุโขทัยแล้วอะ ศัพท์มันคงไม่สมัยใหม่นะคะ อ่ะ จดพร้อมกันจ้ะ ศัพท์โบราณ แต่ถามว่าถ้าเราไปอ่านโดยไม่ต้องให้ครูมาช่วยสรุปเนี่ย จะเข้าใจได้ไหม ครูคิดว่าจะเข้าใจอยู่นะ จะเข้าใจมากอยู่ถึงประมาณ 60-70% เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาษาพูดอะ ภาษาพูดมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นัก แม้ว่าจะผ่านมา หลายร้อยปีแล้วก็ตามนะคะครูว่ามันอยู่ในเลเวลที่เราเข้าใจได้อยู่นะคะก็อาจจะมีแค่ศัพท์บางคำที่แบบเอ๊ยยังไงนะอย่างเงี้ยที่แบบเราจะต้องไปเปิดดูคำแปลด้านหลังหรือว่าไปเปิดพจนานุกรมนิดนึงนะคะ ต่อไปเป็นที่มาของเรื่องนะคะ อันนี้ เราพูดไปแล้วว่ามันเป็นวรรณคดีนะคะที่พญาลิไทเนี่ยทรงรวบรวม วงกลมคำว่าทรงรวบรวมอีกสักทีหนึ่งไม่ได้แต่งเองทั้งหมดนะคะรวบรวมมาแต่ก็อาจจะมีบางตอนน่ะที่พระองค์อาจจะเพิ่มรายละเอียดเข้าไปบ้างอันนี้ก็มีนะคะเป็นวรรณคดีจากพระพุทธศาสนาเนาะพระพุทธศาสนา อย่าลืมเติมด้วยนะจ๊ะ รวบรวมมาจากคัมภีร์ต่างๆนะคะไม่น้อยกว่า30คัมภีร์ อ่านเยอะจริงนะคนนี้ว่าไม่ได้ จัดได้ว่าเป็นพระราชนิพนธ์ประเภทค้นคว้า ก็คืออ่านมาจาก30คัมภีร์เนี่ยจะคงไม่ได้เป็นลักษณะของการค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตเหมือนเราเพราะว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะค้นคว้ารวบรวม เก่าแก่สุดของไทยนะคะเท่าที่มีการบันทึกไว้บอกแล้วว่าก็บันทึกไว้แบบเป็นลายลักษณ์อักษรเพิ่งจะบันทึกได้เพราะว่าเพิ่งมีลายสือไทยก่อนหน้านี้ไม่นานนะคะเนื้อเรื่องเริ่มต้นด้วยคาถานมัสการเป็นภาษาบาลีนมัสการในที่นี้มันจะเป็นแบบ แนวทางของความเป็นนักเขียนโบราณของไทยอ่ะมันก็จะมีการเกริ่นเรื่องนะคะด้วยการบอกว่าเฮ้ยเราแต่งเรื่องนี้ทำไมเราเป็นใครแต่งตอนไหน และมีการไหว้ครูเนาะไหว้พระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะไรเงี้ยนะคะก็ จะมีตรงนี้เนาะแล้วต่อมาก็ จะกล่าวถึงภูมิทั้ง3ภูมิทั้ง3เรารู้แล้วนะคะภูมิทั้ง3ในไตรภูมิมีอะไรบ้างตรงนี้ขอให้เติมเองนะคะครูไม่ต้องเขียนแล้วเนาะ ย้ำแล้วย้ำอีกตอนอยู่ในห้องเรียนแล้วก็ต่อมาบอกว่าแบ่งออกเป็น8กันตรงนี้8กันนะคะกันนะเอาง่ายๆเลยก็ฟีลแบบเป็นตอนนะคะเป็นตอน8ตอนเนาะ แล้วเขาบอกว่าจะพูดเรื่องความเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่งด้วยซึ่งตรงนี้คือสังสารวัฏนั่นเองเนาะก็ที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอนมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายนะคะคือสังสารวัฏเนาะแล้วก็อาจจะอธิบายเรื่องของสิ่งไม่มีชีวิตภูเขาแม่น้ำแผ่นดินดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ตรงนี้นะคะก็รวมๆก็คือโลกสันฐานหรือว่าลักษณะของโลก ทั้ง3ภพภูมิในไตรภูมินะคะความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายเนี่ยพูดมาเพื่อสนับสนุนนิพพานนะคะว่านิพพานเป็นความสุขที่สุดเลยนะคะ ความเปลี่ยนแปลงนี้ เราจะไม่ต้องเจอนะคะถ้าเราได้นิพพานแต่ ถ้าเกิดเราไม่นิพพานเราก็ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงนี้ต่อไปความเปลี่ยนแปลงนี้เรียกว่า สังสารวัฏหรือว่าวัฏจักรสงสารนั่นเองนะคะก็อย่าลืมเติมไปด้วย มาเข้ามนุษยภูมิกันดีกว่านะคะพวกเรา มนุษยภูมินี่เลยมนุษยภูมิขออนุญาตซูมนะคะ เขาบอกว่าเมื่อเริ่มต้นปฏิสนธิในครรภ์มารดานะคะ เราจะเริ่มเป็นมนุษย์กันแล้วนะคะ ตอนที่พ่อแม่เรา featuring กันเสร็จแล้วนะคะ ทางวิทยาศาสตร์เราก็รู้ใช่ป่ะลูกว่าเดี๋ยวเซลล์ไข่กับเซลล์สเปิร์มจะเกิดปฏิสนธิกันเป็น embryo เป็นไซโกตอะไรเงี้ยเราก็เรียนมาแล้วในชีววิทยานะคะ แต่ทางศาสนาพุทธจะเรียกสิ่งนี้ว่ากันละ กันละหน้าตาเป็นยังไง กันละจะมีความ เป็นก้อน เมือกนะคะ แบบว่าค่อนข้างจะเป็น ของเหลวที่ข้นๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่ เขาคงจะไปลงรายละเอียดว่าเป็นเซลล์นู้นเซลล์นี้อะไรเงี้ยไม่ได้ เพราะก็อย่างที่เรารู้กันว่าก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีไม่ได้มีกล้องจุลทรรศน์อะไรที่มีความพัฒนาไปขนาดนั้นนะคะ ก็คร่าวๆเนาะ ก็คร่าวๆ ก็อาจ จะได้องค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยมาจากการสังเกตนะคะ การสังเกตว่าสาวๆที่ตั้งครรภ์ตั้งครรภ์อ่อนๆแล้วแบบอาจจะเสียชีวิตไปนะคะ แล้วก็มีการไปดูซิว่าในมดลูกเขาเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง แล้วก็จะได้ความรู้ตรงนี้มาก็เอามาแต่งนะคะ เป็นเรื่องนี้เรียกว่ากันละนะคะ เป็นน้ำข้นๆนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต่างไปจากวิทยาศาสตร์ ก็คือศาสนาพุทธเนี่ยบอกว่า พอไอตัวกันละเนี่ยพัฒนาไปได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ จะเกิดสิ่งที่ห่อหุ้มกันละเอาไว้นะคะ สมัยเราเนี่ยอาจจะเรียกสิ่งนี้ว่ารกนะคะ รกของแม่ ที่จะ ห่อหุ้มตัวทารกในครรภ์เอาไว้นะคะ แต่ทางศาสนาพุทธบอกว่าจะมีรกเนี่ยเฉพาะ มนุษย์เท่านั้น ถ้าเกิดสิ่งมีชีวิตไหนไม่ได้เป็นมนุษย์เป็นเดรัจฉาน เป็นสัตว์น้องหมาน้องแมวเนี่ยจะไม่มีรก แต่จริงๆแล้วเราก็รู้ใช่ป่ะว่าทุกวันนี้ว่าก็มีรก สิ่งมีชีวิตอื่นก็มีรกนะคะ แต่ตอนนี้ยังรู้แค่ว่าเป็นมนุษย์เท่านั้นที่มีรกนะคะ กันละเนี่ยนะอาจจะเทียบได้กับตัวอ่อน ตัวอ่อนของมนุษย์เนี่ยระยะที่เรียกว่า blastocyst ตรงนี้จะต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ blastocyst โอเค ใครสงสัยว่า blastocyst หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็ลองไป Google หรือว่าเปิดหนังสือชีวะดูนะคะ แล้วต่อไปผ่านไปก็จะเจริญขึ้นเป็นตัวอ่อนแต่ว่าเราเพิ่มนิดนึงก่อนจะเป็นตัวอ่อนจะเป็นหูดเขาใช้คำว่าหูดเลย เขาใช้คำว่าเบญจสาขาหูด เบญจแปลว่า5ใช่ไหมคะ มันจะเป็นเหมือนแบบ เป็นก้อนตัวอ่อนเนี่ย ซึ่งก็จะมีปุ่ม5ปุ่มนะคะ ก็จะเป็นปุ่มหัว ปุ่มแขน2ข้าง ปุ่มขา2ข้าง ก็จะรวมกันเป็น5เนาะ หัว1ขา2แขน2นะคะ หลังจากเป็นเบญจสาขาแล้วก็จะเริ่มมีหน้าตาเหมือนทารกมากขึ้น เป็นตัวอ่อนนะคะ ซึ่งทุกๆขั้นตอนเขาจะมีศัพท์เป็นภาษาบาลีเรียกหมดเลยเนาะแต่ครูขอแบบเอาเท่าที่จำเป็นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นภาระในการจำของเรามากเกินไปนะคะซึ่งมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นเรารู้คร่าวๆก็พอนะคะพอเป็นตัวอ่อนแล้วนะคะตัวอ่อนเนี่ย เขารู้ด้วยนะเพราะเหมือนแบบว่าเขาก็จะศึกษาจาก ครรภ์ของผู้หญิงในระยะที่ เริ่มโตแล้วแบบ 5-6 เดือนอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตัวอ่อนเนี่ยนะจะนั่งอยู่กลางท้องแม่หลังชนท้องแม่นะคะแล้วเขาก็อธิบายไว้ว่า ทารกในครรภ์เนี่ยรู้สึกเป็นทุกข์มาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้วนะมันทุกข์ทรมานมากเพราะมันต้องอยู่ในที่แคบๆร้อนก็ร้อนอึดอัดทุกอย่างจะยืดแขนยืดขาก็ไม่ได้หิวก็กินไม่ได้อะไรเงี้ยถ้าหิวแล้วแม่ไม่ได้กินไม่ได้มีอาหารที่ส่งผ่านรกมาคุณก็หิวอย่างนั้นอะไรเงี้ยนะคะจะลืมตาก็ไม่ได้นะคะ มันอึดอัดแล้วก็เป็นทุกข์มากเหมือนนั่งอยู่ในไหเลยไหแคบๆนะคะไหแคบๆไหก็คือเหมือนแบบแจกันอันใหญ่ๆใช่ป่ะทุกคนก็น่าจะรู้เนาะ สื่อว่าอะไรตรงนี้จะสื่อว่า มนุษย์เราอะทุกข์มาตั้งแต่เกิดแล้วอะ ทุกข์ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ทุกข์ตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรเกิดมาไหมไม่ควรเกิดมาแล้วเพราะเกิดมาก็เจอความทุกข์ในทันทีเลยนะคะ ทุกข์ตั้งแต่ อยู่ในท้องแม่ ใครขยันก็เขียนอยู่ในครรภ์มารดาอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ทุกข์ตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลกก็ได้ก็แล้วแต่คนจะเขียนนะคะต่อไป พอเด็กๆเนี่ยเกิดมาแล้วนะคะเกิดมาแล้วก็โตแล้วนะคะก็จะดูซิว่าเขาเป็นเด็กแบบไหนนะคะก็จะดูจากความประพฤติของเขานะคะแล้วก็สิ่งต่างๆที่เขามีจะดูโดยเทียบกับพ่อแม่นะคะเทียบกับพ่อแม่เขียนไว้ตรงนี้นิดนึงเผื่อว่า ใครจะลืมนะคะเทียบกับพ่อแม่ ว่าเด็กๆจะเป็นเด็กแบบไหนแบบแรกอภิชาตบุตรนะคะตรงนี้อภิชาตบุตรอภิแปลว่ามากๆชาติก็คือชาติกำเนิดนะคะ จะเป็นเด็กที่พูดง่ายๆมีทุกอย่างเหนือกว่าพ่อแม่นะคะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา เนาะฐานะการศึกษา อะไรเงี้ยจะเหนือกว่าพ่อแม่ของตัวเองหมดเทียบกับพ่อแม่เนาะต่อไป เลเวลที่2นะคะอันนี้มันจะเรียงจาก มากมาหาน้อยนะคะอนุชาตบุตรเบอร์2นะคะอนุก็แปลว่าน้อยเหมือนคำว่าอนุภรรยาก็คือเมียน้อยอย่างเงี้ยนะคะมีทุกอย่างแต่มันจะไม่ได้แปลตรงๆเลยว่ามีทุกอย่างน้อยกว่าพ่อแม่ไม่ใช่นะคะมันจะเสมอกันตรงนี้จะใช้คำว่าเสมอกันแบบ พ่อแม่เราแบบว่าขายขนมแล้วก็เห็นพ่อแม่เราขายขนมมาแล้วก็โตมาขายขนมเหมือนพ่อแม่อะไรเงี้ยนะคะสืบทอดกิจการต่อจากพ่อแม่อย่างเงี้ยเนาะส่วนเลเวลที่3จะเป็นเลเวลที่แบบว่าแย่สุดก็คืออวชาตบุตรตรงนี้อวะแปลว่าไม่ดีนะคะแปลว่าไม่เป็นมงคลอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะมีทุกอย่างด้อยกว่าพ่อแม่ เช่น พ่อเป็นคนดีอะไรเงี้ยเนาะลูกเนาะแต่ว่าลูกเกิดเป็นโจรอะไรขึ้นมานะคะ ก็จะอภิชาติอนุชาติหรืออวชาติเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะเกิดจากกรรมที่ทำมาในชาติปางก่อนประกอบกับชาตินี้ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะเกิดใหม่ในชาติหน้าเป็นอภิชาติบุตรของพ่อแม่นะคะก็รีบเร่งทำดีไว้ตั้งแต่ตอนนี้เนาะคัมภีร์ก็บอกไว้ว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ก็เนาะก็แล้วแต่คนนะคะ จะเป็นคนแบบไหนก็แล้วแต่ใจเราไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เมื่อกี้แบ่งเด็กๆนะคะตอนนี้จะเริ่มแบ่งผู้ใหญ่บ้าง แต่แบ่งผู้ใหญ่เนี่ย จะมีความว่าแบ่งจากการกระทำแบ่งจากพฤติกรรมนะคะเมื่อกี้จะเทียบกับพ่อแม่อันนี้เริ่มมีความแบบว่าแล้วแต่คนมากขึ้นก็แบ่งจากพฤติกรรมของแต่ละคนนะคะ เลเวลแรกครูจะเว้นที่เอาไว้ให้นะคะเพราะว่าอยากจะให้เราแบบว่าได้เขียนชื่อลงไปเองเมื่อกี้จะเขียนชื่อมาให้เนาะ แบบแรกเป็นคนที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตชอบตีน้องหมาน้องแมวนะคะและเวลาตายไปก็จะต้องไปรับโทษถูก ตัดตีนสินมือตัดตีนสินมือตรงนี้จะเป็นแบบ ศัพท์โบราณนิดนึงนะคะ ก็แปลว่าตัดมือตัดตีนนั่นแหละแบบเอามีดมา หั่นทิ้งไปเลยนะคะเป็นการลงโทษอันนี้เป็นคนแบบคนนรกนะคะ ตายไปก็ไปรับโทษในนรกเพราะว่ารังแกหมารังแกแมวเอาไว้นะคะ ข้อ2ข้อ2บอกว่าไม่ชอบทำบุญ โทษของคนแบบนี้ก็จะยากจนนะคะอดอยากหน้าตาไม่สวยนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้บูลลี่ใครนะคะก็พูดตามคัมภีร์เนาะข้อ2นะคะจะเป็นคนเปรตนะคะคนเปรต ลายมือครูก็เนาะ สวยเหลือเกิน สวยจนอ่านแทบไม่ออกขออภัยด้วยนะคะเบอร์3เบอร์3นะคะเบอร์3เป็นคนแบบว่าไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษไม่มีความกตัญญูไม่เมตตาไม่ช่วยเหลือคนอื่นไม่เคารพผู้ใหญ่ชอบด่าครูด่าพ่อแม่นะคะชอบทำบาปอยู่สม่ำเสมอเลยคนพวกนี้นะคะคัมภีร์ท่านว่าเป็นคนแบบคนเดรัจฉานเดรัจฉานแปลว่าผู้ไปโดยขวางหรือสัตว์นั่นเองนะคะ แต่เลเวล4จะดีเลยนะคะเขาบอกว่าคนพวกเนี้ยเกรงกลัวต่อบาปละอายต่อการทำความชั่วนะคะเน้นทำความดี นับถือพระพุทธเจ้านับถือพระสงฆ์นะคะแล้วก็หมั่นปฏิบัติธรรมนะคะคนแบบนี้ก็ เป็นคนที่ดีคนที่สมบูรณ์แบบสมควรจะเกิดมาเป็นคนอย่างแท้จริงซึ่งก็จะไม่ใช้คำว่าคนแล้วก็จะใช้คำว่ามนุษย์นะคะมนุษย์นะ อ่ะเราก็เลือกเอาเราอยากเป็นคนนรกคนเปรตหรือคนเดรัจฉานหรือจะเป็นมนุษย์นะคะแล้วแต่คนนะคะอ่ะอุตุ ขออภัยอุตุนิยมอันนั้นก็เป็นอีกคำหนึ่งแต่ว่าอันนี้ต้องพูดว่าอุตรกุรุทวีปครูพูดผิดขออภัยด้วยนะคะที่ถูกคืออุตรกุรุทวีปนะเริ่มจะมาเจาะลึกกันแล้วนะคะเกริ่นๆไว้สำหรับคลิปนี้นิดนึงก่อนจะไปต่อในคลิป3นะคะอุตรกุรุทวีปของเราเรารู้ข้อมูลมาเบื้องต้นนิดหน่อยแล้วนะคะว่า มันเป็นทวีปที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอะไรด้วย ของ เขาพระสุเมรุอธิบายไปแล้วนะ แล้วก็ มีความว่าเป็นโลกอุดมคตินะคะเป็นทวีปที่สุขที่สุดในบรรดา4ทวีปของมนุษยภูมินะคะนี่แล้วก็เขาบอกว่าแหล่งกำเนิดแสงนะ ถ้าเกิดเป็นชมพูทวีปของเราก็จะมีความว่าเป็นพระจันทร์เป็นพระอาทิตย์หนูไม่ต้องตกใจว่าทำไมคนโบราณถึงรู้สึกว่าพระจันทร์เป็นแหล่งกำเนิดแสงเพราะตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่า แสงของพระจันทร์น่ะเป็นไม่ได้เป็นแสงจริงๆนะคะเขานึกว่าพระจันทร์น่ะสามารถเปล่งแสงออกมาจากตัวเองได้เลยก็จะรู้สึกว่า ทั้งพระจันทร์ทั้งพระอาทิตย์เนี่ยเปล่งแสงได้จริงๆนะคะก็ต่างจากเราเนาะ แหล่งกำเนิดแสงของทวีปนี้ไม่ใช่ดวงดาวและแต่จะเป็น รัตนะสีทอง รัตนะคืออะไรรัตนะก็คืออัญมณีอะค่ะอัญมณีอันนี้มันก็จะเหมือน แบบว่าอยู่ในพื้นดินน่ะเป็นคล้ายๆแกนโลกแล้วก็เปล่งแสงออกมาทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถมองเห็นกันได้แล้วบรรยากาศของทวีปเนี่ยก็จะแบบเป็นสีทองทองนวลๆเหมือนเราใส่ฟิลเตอร์ใน IG แล้วอะไรเงี้ยนะคะแสงสวยๆเนาะแล้วก็จะมีต้นไม้ประจำทวีปอย่างชมพูทวีปของเราเนี่ยมีต้นหว้าใช่ไหมคะมีต้นหว้าส่วนของอุตรกุรุทวีปนะคะก็จะมีต้นที่ชื่อว่าต้นกัลปพฤกษ์นะ เฮ้ยกัลปพฤกษ์เนี่ยในโลกมนุษย์ก็มีใช่ไหมคะโลกมนุษย์แบบชมพูทวีปก็มีแต่จะเป็นกัลปพฤกษ์แบบ เลียนแบบ แบบว่าของก๊อปนะคะกัลปพฤกษ์จริงๆเนี่ยอยู่ที่อุตรกุรุทวีปเนาะเดี๋ยวไอ้ต้นนี้มันสำคัญอะไรยังไงนะคะเชิญไปต่อกันที่คลิปที่3นะคะคลิปที่2สำหรับชีตหน้าที่2ขอจบไว้แค่ตรงนี้เจอกันคลิป